นะครับผม
ค่ะ
อ่าได้เลย
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ป๋อพี่เอ๋เลยนะคะสำหรับความรู้สึกในวันนี้ค่ะที่เราได้เปิดตัวนะคะเอโรวาลาวาพัทตัวใหม่จากวันที่พี่เอ๋ป่วยและวินาทีนี้นะคะที่ได้กลับมายืนตรงนี้พี่เอ๋รู้สึกยังไงบ้างคะลองแชร์ให้พวกเราฟังกัน
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
หน่อยค่ะ
ก็รู้สึกว่า I'm back ค่ะ
แม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว คือก็เป็นการกลับมาหลังจากที่ที่เราไม่สบายเนาะ เพราะว่าเอ๋เชื่อว่าไม่มีใครได้เจอเอ๋เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ที่ที่ได้เจอเอ๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มากันแบบเยอะมากๆขอบคุณ
ใช่ทุกคนคิดถึงใช่ไหมคะทุกคนคิดถึงค่ะทราบมาด้วยว่าจุดเปลี่ยนของแบรนด์นะคะว่าความจริงก่อนหน้านี้คือพี่พี่เอ๋มีความคิดว่าจะไม่ไปต่อกับตัวเอโรวาลาวาแอคทีฟสูตรเดิมแล้วแล้ววันนี้อยากทราบความรู้สึกว่าทำไมเราถึงกลับมาทำเป็นสูตรใหม่เป็นเอโรวาลาวาพลัสสูตรใหม่ของเราคะ
อืม
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่า จากตอนที่เอ๋ป่วย เราก็รู้สึกมันหมดกำลังใจ มันรู้สึกมันมันเหนื่อย มันมันท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้ว
ค่ะ
อืมอืม
คืออยากดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากอยากรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า เอ้ย เราเราเริ่มแข็งแรงละ เราเราโอเคขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ๋ก็เลย
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะว่าคืออันเนี้ยเอ๋เขาคงจะไม่ได้เล่าให้ใครฟังมากนะครับแม้แต่ที่นี่นะฮะ
ค่ะ
คือว่าเขาก็ไม่ได้คือตอนป่วยอ่ะเขาไม่อยากเอาไม่เอาอะไรแล้วอ่ะพูดง่ายๆเลยแต่พอต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรากลับมาก็คือว่าหลังจากป่วยอ่ะ feedback มันดีมาก feedback มันดี
ค่ะ
ดีมากแล้วพอเจอไปเทศกาลเจนนี่ไปเทศกาลต่างๆอ่ะมันยิ่งดีแบบแบบคูณสิบเข้าไปอีกไงมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเอ๋เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันเหมือนสังสังคมแบบโอบอุ้มอ่ะให้ความรักอ่ะเหมือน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 สังคมให้ความรักกับเขาอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเขาเหมือนเออเขาเลยมีแรงที่จะฮึดฮึดที่จะกลับมามีความสุขต่ออีกครั้งหนึ่งฮึดกลับมาที่จะมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ อืมแล้วผลก็
เป็นไงพี่พูดดีไหม
พูดดีพูดดีก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็เลยคุยกับพี่ป๋อว่าเออเราเราสู้กันสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือหลังจากที่เราเริ่มแข็งแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเออเราก็อยากดูแลตัวเองตอนนี้เราดูแลตัวเองดีมากๆแล้วเราก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆที่เรามีเนี่ยให้กับทุกๆคน
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วผลทราบมาว่าความพิเศษของการกลับมาในครั้งนี้นะคะกับแบรนด์เอโรวาลาวาพัทมันมีความพิเศษที่พี่ป๋อและพี่เอ๋ตั้งใจเอากลับมาให้ด้วยความพิเศษรอบนี้คืออะไรคะ
ผมว่าทุกคนรู้จักเอโลวาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ feedback ปีที่แล้วดีมากครับปีนี้เราก็เลยอยากจะเพิ่มดีกรีความความร้อนแรงขึ้นไปอีกนิดนึงคือเราอยากจะสร้างแบบคล้ายๆ
ใช่
community อะฮะ
ค่ะ
สร้างชุมชนขึ้นมาโดยมีพี่ๆแบบเหล่า Affiliate เหล่า Influencer ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในชุมชนเดียวกันเนี่ยที่มาช่วยกันขับเคลื่อนให้ Product ตัวนี้ไปถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น แล้วก็ต้องบอกเลยว่า drive Product ไปด้วยกันเลยทีเดียว ปีนี้จะเราจะเน้นไปที่พี่ๆ Affiliate ทั้งหมดเลย ค่าคอมอะไรต่างๆ เรียกว่า เราจะเราจะไปมีความสุขไปด้วยกันละกันนะฮะ หลายคนว่าถ้าใครจะมาอยากจะมองที่ความสำเร็จใดๆก็ตามแต่คิดว่าเอโลวาพลัสก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะที่เรียกว่าเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันครับอืม
ใช่อย่างฝนก็เห็นวันนี้นะคะ มีพี่ๆ top creator หลายท่านนะคะมาร่วมงานด้วยนะคะขอขอเสียงหน่อยนะคะ
ครับ นี่นะหมดนะครับนี่พี่ๆอยู่ข้างบนเลย
พี่ๆ creator ด้านบน
สวัสดีครับอ่า
นะ
เอ้ย
เ
เออ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะนี่ก็คือความพิเศษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำให้เอโรวาลาวาพลัสของเรากลับมา แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ววันนี้คืออยากให้พี่เอกพี่ป๋อนะคะ ช่วยแชร์เคล็ดลับการดูแลสุขภาพ เพราะว่าตอนนี้แบบจากที่เราเห็นตามข่าวที่พี่เอกป่วย
อื
ตอนนี้กลับมาพี่เอกดูสวยสดใสกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
ม
ว่าพี่เอกพี่ป๋อมีเคล็ดลับหรือเทคนิคในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
คือส่วนเอ๋เนี่ยคือสิ่งแรกเลยอะนอกจากเรื่องสุขภาพอย่าพูดยังไม่พูดถึงเรื่องสุขภาพนะคือตอนนี้กำลังใจเยอะ
อืม
กำลังใจเยอะแล้วก็รู้สึกว่า เอ๋ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้เนี่ยเพราะว่าทุกๆคนแฟนๆทุกๆคนแล้วก็คนที่เอ๋ไม่รู้จักแล้วก็ทั้งที่เอ๋รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า มันทำให้เราใจฟู
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกเราแข็งแรงเราอยากมาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือนอกจากการที่แบบออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ยคือสิ่งที่ที่ ตอนนี้เอ๋มีคือเอ๋มีความสุข อืม
อืม
น่ารักมากเลยแล้วก็มีกำลังใจดีๆด้วยเนาะ
และความสุข ความสุขนี้ก็ใส่เอโลวาพลัสเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะคุณเอ๋
ใช่ใช่ ขายของนิดนึง
เกี่ยวปะวะ เกี่ยวปะไม่เกี่ยววะขอโทษครับขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเออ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 นั่นแหละนั่นแหละ
โยงโยงเข้ามาได้
ใช่แล้วสูตรใหม่ของเราไม่ไม่แน่ใจว่าพี่พี่ creator ทราบหรือเปล่าว่าเราเพิ่มความพิเศษอะไรลงมาหรือเปล่า
เออ
ในสูตรนี้สูตร plus ของเรา
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะคุณฝนครับว่าสูตรใหม่เนี่ยฮะขออนุญาต
ค่ะ
พูดเรื่อง Product สักนิดแล้วกันนะครับผมก็สูตร
ได้เลยค่ะฝากให้เรานิดนึงค่ะ
สูตรใหม่นี่เป็นสูตรใหม่นะครับแล้วก็เป็นสูตรที่เรามั่นใจว่ามันดีกว่าเดิมครับเข้มข้นกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยที่คุณเอ๋เนี่ย
มาก
ไม่ยอมเลยคืออร่อยกว่าเดิมครับ
ๆใช่ต้องอร่อย
อ่าเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับคือเราอ่ะมีกลุ่มแฟนๆเอโลวาทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งเขาแบบว่าทานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็เป็นแฟนหลายคนก็บ่นด่าเรามากเลยว่าในช่วงที่ของขาดไป เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะแต่วันนี้มันกลับมาแล้วไงมันกลับมาแล้วนะฮะด้วยสูตรใหม่เลยไหนๆทำทั้งทีเราก็จะไม่ทำสูตรเดิมๆละเราจะทำแบบใหม่ให้มันดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็คือบอกให้แฟนๆทุกคนทั่วประเทศไทยรอได้เลยครับสูตรใหม่อร่อยที่สุดครับผม
เข้มข้นกว่าเดิมด้วยนะคะ
ใช่ เข้มข้นเพิ่ม
อืม
L-Carnitine มาให้ด้วย แล้วก็
ค่ะ
อืม
รสชาติดื่มง่ายสดชื่นขึ้นด้วยนะคะทุก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คนค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ป๋อแล้วก็พี่เอ๋ spoil หน่อย ซีรีส์ถัดไปของเอโรวาเรานะคะ นอกจากจะเป็นลาวาพาร์ทแล้ว จะมีน้องๆตัวใหม่นะคะ ที่เป็นซีรีส์ตามมาอีกไหมคะ
ก็จะบอกว่าไม่ใช่ซีรีส์ยูริหรือซีรีส์วายนะคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ค่ะ
คือเป็นซีรีส์ที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ คือเราก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะ ในปีนี้แน่นอนค่ะ ก็อยากให้ติดตามกันค่ะ
คือซีรีส์ของเอโลวาเอโลวาลาวาพลัสเนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์แรกแล้วกันนะฮะแต่เดี๋ยวมันจะมีซีรีส์สองซีรีส์สามซีรีส์สี่เกี่ยวเรื่องการการดูแลทั้งหมดนะฮะทั้งตัวเลยเรียกว่าจะหยิบจับอวัยวะไหนมันบำรุงได้หมดเลยทีเดียวมันดูแลได้หมดเลยเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวแน่นอนครับปีนี้มันแน่นอน
ดูแลตัวเอง จ้ะ ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ๆสื่อนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถสัมภาษณ์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยได้เลยครับด้วยความยินดีขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เป็นทางพวกเรา
ทำไมอ่ะ
เป็นทางพวกเรา เอ๋สวยขึ้นเยอะเลยเลิศเลยสวยมาก
จริงเหรอ จริง
สารภาพไปคุณเอ๋
อะไรอ่ะ
สารภาพไปว่าพวกเรานอนน้อยกันขนาดไหน
นอนน้อย
หล่องานหรอ
นอนนอนน้อยเพราะอะไรเพราะว่า
เมื่อวานไง
เพราะว่าคุณโอพระจิลาเนี่ยเขาทำให้พวกเราได้นอนน้อยมาก
คุณโอไง คุณโอเออ
เดี๋ยวอัปเดตเรื่องสุขภาพ
อ่ะโอเค
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอเอกกันนานเนาะแฟนๆก็คิดถึงวันนี้ก็กลับมาแล้ว
ไม่เออ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้ ทุกอย่างก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่พี่ป๋อเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็คือต้องรอระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ทำอะไรได้ปกติทุกอย่างแล้ว
อืมอืม
ยังต้องไปพบคุณหมออยู่ไหมคะหรือว่าต้องเช็คยังไงไหม
ต้องต้องพบค่ะก็คือตามที่คุณหมอนัดทุกหกเดือนเลยตอนนี้ค่ะ
แต่ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเราก็คือสบายใจ
ตอนนี้
จะอยู่ได้ขึ้นมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ ช่วงที่ไปหาหมอก็มีลุ้น
อ่า
ก็จะมีลุ้นจะมีความแบบนอนไม่หลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แต่ก็พอผ่านมาได้ก็โล่ง
สิ่งที่ที่บอกว่านอนไม่หลับเนี่ยเพราะเรากังวลเรื่องอาการหรือว่ากังวลเรื่องอะไรอะคะ
กังวลค่ะกังวลคือคือเราไม่รู้เนาะเราก็กลัวว่ามันจะกลับมาไหมมันจะมันจะหมดหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม กลับมาอีกแล้วเอ๋
โอ้โห
ใช่เอ๋ต้องระวังยังไง
ระวังกันขนาดไหนอ่ะโอ้
ใส่หน้ากากตลอดเลยตอนนี้ค่ะมีอะไรที่แบบเอ๋สามารถที่จะแบบว่าป้องกันได้เอ๋ป้องกันหมดเลยอะถ้าฝุ่นเยอะจริงๆก็ไม่ออกไปไหนอะค่ะ
อืม
เลี่ยงไป
ตอนตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องอะไรอะคะที่คุณหมอกำชับมาเลยอะ
เรื่องฝุ่นเนี่ยค่ะ ใช่เรื่องฝุ่นอันนี้คือสำคัญเลยแล้วก็เวลาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยควันกับข้าวก็ต้องใส่หน้ากาก คือคุณหมอบอกเลยว่าอันเนี้ยคืออันตรายเหมือนกัน
ทำกับข้าว
ใช่ควันกับข้าวอะค่ะ อืม
แล้วแล้วข่าวดีล่ะคะที่คุณหมอบอกว่าเอออันนี้สบายใจได้แล้วนะไม่ต้องคิดมากแล้วอะไรเงี้ยคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือตัดตัดออกไปแล้วเนี่ยคือคุณหมอเขาก็บอกว่าโอเคเขาตัดก้อนนั้นออกไปแล้วนะแล้วตอนเนี้ยปอดของเราที่ที่โดนตัดไปอ่ะมันพองออกมา
อืม
มันพองออกมา
เหรอเหรอ
ใช่อ่ะพี่ไม่รู้เหรอ
อ้าว ไม่เห็นบอกเลย
บอก มันพองมันพองออกมาแล้วอะค่ะคือข้อดีของปอดคือพอตัดออกไปแล้วมันเหมือนฟองน้ำมัน
อ๋อ
มันฟื้นมันฟื้นตัวมาได้
มันพองมันฟื้นฟื้นฟูได้ใช่
อืม
ข่าวดีมากเลยแต่ว่า
ค่ะ
อืม
มันก็ฟื้นตัวฟื้นฟู
ใช่ อืม
จากการดูแลตัวเอง
ใช่ ก็คือออกกำลังกายคุณหมอก็ให้ออกกำลังกายเยอะๆอะค่ะปอดจะได้แบบว่ามีการแบบว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วคุณสามีดูแลเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เออบอกเขาเป็นห่วงเอ๋มาก
คือถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะคือจะบอกว่า ไม่เอ๋ไม่รู้จะไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะเพราะว่า เขาทำให้เอ๋ทุกอย่างจริงๆคือพาไปหาหมอ <laughs> คือแบบ เขาไม่ทำงานเลย เขาแคนเซิลงานหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ มาดูแลเราอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กับเอ๋ตลอดเวลา ทั้งหาคุณหมอคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคือพี่ป๋อเป็นคนแบบ ตัดสินใจให้เอ๋ทุกอย่าง แล้วถึงตอนผ่าตัดพี่ป๋อก็นั่งรอเอ๋อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดสามชั่วโมงกว่าก็นั่งรอเอ๋อยู่ตรงนั้นเลยอะ คือคือถ้าเอ๋ไม่ได้พี่ป๋อนี่คือ เอ๋ว่าเอ๋แย่อะอืม
เหมือนเราได้ เหมือนรักมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเหตุการณ์นี้ทำให้รู้สึกว่าแบบจากที่รักอยู่แล้วเหมือนได้ผ่านเจอเรื่องยากด้วยกันมายิ่งแบบ
อืม
รักเลยคนนี้
คือคือรักอะรักอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าโหเราเราเลือกคู่ชีวิตที่ที่ถูกต้องมากๆอะไรเงี้ยคนเนี้ยคือคือคู่ชีวิตเราอะไรเงี้ยแล้วก็คือถ้าไม่ได้พี่ป๋ออะ เอกคงไม่ไม่ยืนตรงนี้มั้ง อืม
วินาทีที่พูดถึงร้องไห้เลยนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกที่หรือว่าเคยบอกบอกความในใจกันแล้วไหมหรือว่านี่เป็นครั้งแรก
อืม เคยบอกพี่ป๋อเองไหมคะ ก็ก็เคยบอกเขาบอกเขาตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เอ๋ไม่เอ๋ไม่คิดว่าแบบ พี่ป๋อจะรักเอ๋มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ
พี่ป๋อจริงไหมอะพี่ป๋อพี่ป๋อทำทำด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักด้วยความ
เราเป็นคู่อ่ะเราเป็นคู่ชีวิตเนาะ ตกระกำลำบากก็ต้องตกด้วยกันเนาะ คือไม่เป็นไรหรอก อะไรที่ อะไรที่ยากที่สุดเราก็ต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันจะไม่จะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด อยู่หน้าห้องผ่าตัดก็ต้องอยู่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะก็ก็แค่คิดแค่ว่า ไม่เป็นไรหรอก มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ ต้องอยู่กับมันให้ได้ พี่จะอยู่ข้างๆ
เหมือนคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขจริงๆเลยไหมคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ถูกครับมัน พี่ว่ามันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับมันเพียงแค่ว่าในเมื่อเมื่อคนที่เรารักที่สุดเขากำลังเจ็บป่วยอยู่อะ เราแข็งแรงกว่าเขาเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าจะ จากกันไป เราก็ไม่รู้ว่ามัน จะไปที่น้ำเหลืองหรือเปล่าเพราะหน้าห้องผ่าตัดสามชั่วโมงกว่าเนี่ยเต็มไปด้วยความคำถามว่า แล้วถ้าเกิดมันไปน้ำเหลืองล่ะแล้วถ้าว่ามันมันไปไกลกว่านี้ล่ะแล้วถ้าเกิด เขาไม่อยู่ล่ะเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยลูกเราก็ยังเล็กๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าเขาเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเรามากเราก็เลยยังบอกเลยว่า ไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่ทุกๆความยากลำบากพี่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ
แสดงว่าณวันนั้นเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิตแล้วหรือเปล่าคะกังวลไปไปหมดเลยตรงทุกอย่าง
ปีที่แล้วคือปีปีที่แล้วคือที่สุด ที่สุดจริงๆที่สุดเนาะ
ที่สุด
คือเอ๋เนี่ยแทบจะแบบ เอ๋กลายเป็นคนพูดน้อยลง
ค่ะ
เอ๋กลายเป็นคนพูดน้อยลงเป็นคน หลับยากขึ้น เพราะว่าเขาคิดมากอ่ะพี่เอ๋เนี่ยปกติเป็นคนนอนง่ายมากเงี้ยก็จะกลายเป็นคนนอนหลับ ยาก พูดน้อยลงตลกน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามแบบ เออ
แสดงว่าตอนนั้นพี่ป๋อก็มีพลังบวกกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหมพี่เพราะทั้งบวกให้ตัวเองและบวกกับพี่เอด้วยอย่างเงี้ย
พี่ก็เหนื่อยนะแต่ว่าพี่พี่เป็นผู้ชายไงพี่อาจจะแบบ พี่อาจจะรู้สึกว่าพี่เป็นนักแสดงเนี่ยพี่ก็แกล้งเข้มแข็งไปงั้นแหละ พี่ก็แกล้งแกล้งแบบเอ้ยฉันแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆข้างในเราถ้าเราอยู่คนเดียวเรา เราก็มีมุมมุมมุมลำบากของเราเหมือนกันแต่เราเห็นเขาลำบากกว่า มันเหมือนเราลำบากแต่เขาลำบากกว่าเราเราก็เราก็ต้องพยายามดึงให้เขาให้ดีขึ้นให้ได้เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอย่างเอกเคยเห็นมุมที่พี่ป๋อแบบร้องไห้ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาก็ต้องเป็นเสาหลักเป็นเข้มแข็งแล้วเราเคยแบบเห็นว่าเขา
อ่อนแอไหมร้องไห้
ร้องไห้
วันที่เขาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมคะ
เขาไม่เคยร้องไห้กับ
อืม
เขาไม่เคยร้องไห้เขาจะเขาจะพยายามแบบทำตัวเองให้ให้ให้เข้มแข็งอ่ะเพราะว่าเขารู้ว่าเอ๋อะเอ๋อ่อนแอมาก คือเอ๋ยิ่งเป็นโดยโดยปกติเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาอ่อนแออะ เราไม่ไหวแน่
ลูกๆด้วยเนาะลูกๆกำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะ
สองคน
เยอะไหมคะลูกลูกลูกชายให้กำลังใจแม่เยอะไหม
เขาก็ถามว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ็บไหมเขาก็ไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยคือเขารู้หมดว่าว่าว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเอกกับพี่ป๋ออธิบายให้เขาฟัง แล้วเขาก็จะถามตลอดว่าแบบแม่จะตายไหมอะไรเงี้ย
แต่ว่าเอกก็สดใสแล้วนะตอนนี้
อืม I'm back ที่เราพูด I'm back
แอมแบ็ค
I'm back
คือคือแบบว่าที่ที่ออกมางานที่อะไรเนี่ยกี่กี่วัน แล้วคะที่ที่ออกมาใช้แบบอย่างเงี้ยค่ะพี่ป๋อ
ที่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสดใสกับเพื่อน
เออที่ออกมาเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็
ต้นปี
ใช้เวลาสัก สามเดือนเนาะสองสามเดือนเนาะกว่าจะแบบคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ พยายามไม่ให้อยู่บ้าน
อ๋อเจอ
พยายามจะลากออกไป มีใครวันเกิดอะไรก็จะต้องไปทุกงานเลยเพราะว่าอยากให้เจอเพื่อน และพอเจอเพื่อนเนี่ยเขาก็จะให้กำลังใจ เขาก็จะได้พลังดีๆกลับบ้านไปอ่ะเราก็บางทีพลังพี่มันแทบจะหมดแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
ๆค่ะ
เออเราก็ต้องการพลังงานจากคนอื่นมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เพื่อนเพื่อนๆในวงการก็มีส่วนมากๆรวมถึงแบบแฟนๆที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเวลาเราลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ลงมาให้กำลังใจเอ๋ซะส่วนใหญ่อืม
กลับมาลุยต่อ
ในวิกฤตครั้งเนี้ยค่ะในความเป็นคู่ชีวิตเนาะเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะหรือมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับเราทั้งคู่บ้าง
อืม
ไม่อยากทะเลาะกันเลย คือ คือรู้สึกว่าความขัดแย้งอ่ะมัน มันมันไม่โอเคสำหรับกับชีวิตคู่เราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราผ่านจุดที่แบบมันแย่ที่สุดในชีวิตเรามาแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า อยากอยากจะรักเขาอ่ะอยากจะดีกับเขาอยากจะแบบดูแลเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคชีวิตคู่มันก็ต้องมีเรื่อง เรื่องแบบทะเลาะกันบ้างแต่ว่าพยายามให้มันจบให้เร็วที่สุด
อืม ต่อ
ทำอะไรก็ทำไปเถอะฮะชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะเรามีวงจรชีวิตประมาณหนึ่งเท่านั้นเองใครจะอยู่อย่างไรเนี่ยผมว่าเราเราเริ่มรู้แล้วว่าอยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำอะไรที่มันมีความสุขสำหรับเรา แล้วทำให้มันสุขภาพของเราดีด้วยทั้งข้างในและข้างนอกทำเลยอย่ารออย่ารอเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมนุษย์ก็จะมีวงจรชีวิตแค่นี้แหละเจ็ดสิบแปดสิบปีเพราะฉะนั้นทำเลยครับ
อ่า เหมือน mindset พี่ป๋อเปลี่ยนไปเพราะเห็นพี่สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าก่อนหน้านี้นี่คุมชีวิตพี่เอ๋มากเลยไอ้นู่นก็ห้ามทำกางเกงนั่นก็ห้ามใส่พอหลังจากพอรู้พี่เอ๋ป่วยคือให้ทำทุกอย่าง
อาจจะมีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ย ตามใจ เลยอะไรอย่างเงี้ย
กางเกงยีนกางเกงยีน
เหมือน
อันนี้ได้จริงไหมคะ
กางเกงยีนซิตี้
มันเป็นคอนเทนต์เหมือนคนชั่วมากเลยตอนเนี้ยเหมือนแบบไปกุมชีวิตเขาอะไรเงี้ย ยังไงอะเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยครับเดี๋ยวนี้ก็ปล่อย
ปล่อย
คือมันปล่อยตั้งแต่จำเวอร์ชั่นตอนที่เขา ถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วพี่ไปไปโพสแล้ว
ว่ายน้ำ เออเซนเซอร์เซนเซอร์
แล้วพี่ไปไปเซ็นเซอร์ป่ะ
เออ
อันนั้นก็ปล่อยแล้วในระดับหนึ่งแล้ว
เออ <laughs> ในระดับหนึ่งนะ
อ่าแต่ ตอนเนี้ยปล่อยหนักกว่าเดิมอีกครับอยากน้องอยากจะทำอะไรทำเลยค่ะอยากจะกินอะไรอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอยากอะไรอะไรให้คุณแม่เต็มที่
เออ เออ
คิดว่าถ้าคุณแม่มีความสุขได้ เดี๋ยวในบ้านมันก็คงจะมีความสุขเอง
เออ
อยากจะเกาหลีคนไหนก็ได้เลยตอนนี้เอ๋ปลื้มใครอยู่
อ่า
ปลื้มใครหลายคนอ่ะ
เออ
อ้าวแล้วข้างๆล่ะ
เลือกไม่ถูกอ่ะ เรียกไม่ถูก
โดยเฉพาะ
เลือกไม่ถูกด้วย
อืมต้องปล่อยต้องปล่อย
แต่แต่เอก็กลับมาใช้ชีวิต fulfill ตัวเองเนาะแบบว่า enjoy
อืม ตอนนี้ก็มีความสุขแล้วตอนนี้มีความสุขแล้วก็คือเรารู้สึกเลยว่าแบบ คนรักเราเยอะมากอ่ะอืมไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบให้กำลังใจเราทุกวันเนี้ย
อืมอืมอืม
ยังมีคนมาขอจับมือแล้วแบบให้กำลังใจอยู่เลยอ่ะทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเรามีเพื่อนที่ดีเรามีคนรอบข้างที่แบบที่ที่น่ารักที่ที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันแค่นี้มันก็มีความสุขแล้ว
ตอนตอนช่วงนั้นนะครับเดินที่ลานจอดรถอย่างเงี้ยก็จะมีคนทั่วไปนะเขาก็ขับรถแบบโฉบๆมาแล้วก็บอกพี่เอ๊เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ตะโกนเลย
ตะโกนเลยเปิดกระจกเลยแล้วก็แบบไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบเป็นกำลังใจมาจับมือมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็กลายเป็น เป็นเรื่องของคนอื่นไปแล้วอ่ะเราก็ทุกคนก็มาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเห็นไหมเอ๋มัน สังคมก็น่ารักนะมันไม่ได้ไม่ได้แย่หรือมันไม่ได้อะไรหรอกคือเขามียังมีคนที่รักเราอีกเยอะมาก
มีคนเป็นห่วงทั้งที่ไม่รู้จักกัน
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เราจะได้เห็นชุดเซ็กซี่อะไรเงี้ยป่ะเผื่อเผื่อ
เออ
มีคนมีคน
อ่ะพูดเองนะ
อนุญาตแล้วไง
มีคนอนุญาต
หุ่นดี
ไม่
แล้ว
มากผอม
เซ็นเซอร์ไม่
มีคน
ไม่เซ็นเซอร์แล้วไง
เซ็นเซอร์
มีคนไม่เซ็นเซอร์แล้ว
มีไหมเที่ยวทะเลครั้งต่อไป
กำลังจะ summer พอดีเลยครับ
ใช่รอดู
เมษานี้รอดูนะคะ
อ่า
จริงปะเนี่ย
อ่ะทำไมหน้าตึง พี่ป๋อหน้าตึงพี่ป๋อหน้าตึงแล้วอ่ะ
ไม่แต่ได้พิสูจน์ไงว่าเอโลวาเนี่ยเขาดีไง
อ่า
เอาเลยเอาเลย
ซึ่งพี่ป๋อก็จะแต่งด้วยเป็นชุด
ถูกต้อง
เพราะพี่ป๋อบอกพี่ป๋อจะร่างทอง
พี่จะร่างทองครับผม
อ่า
จะร่างทองสักเมษาเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันโอ้กูไม่น่าพูดเลย
แฟชั่นเหมือนกัน
พูดเหมือนเข้าตัวเดี๋ยวพลาดพลั้งขึ้นมา
นี่ไงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เลย
เออเอาวาเลนไทน์ก่อน
จัดเลยจัดเลย
ไม่ทันดิ
ทำไมอ่ะ
หุ่นฟิตไม่ทัน
อ๋อหุ่นพี่เหรอ
เออโอ้โอ้แต่เอ๋ทันแล้ว
เอ๋ได้เลย
เอทันเอทันเดี๋ยวใส่ให้ดู
เอ๋ได้ตลอดอยู่แล้ว
มันเลิศเออ
เลิศ
อ่ะเลิศ
เลิกลักนิดนึงเลิกลักนิดนึง
แอมแบ็คแอมแบ็คของแท้นะเนี่ย
เลิกลักนิดนึง
เออ
งั้นดูรอรอดูช่อกุหลาบ
รอดู
เออ
ก็ได้ค่ะ
อ่า
เออ
วาเลนไทน์สวีทหน่อยเนาะ
ชุดนอนชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอน
เออ
เออ
ชุดนอนไม่ได้นอน
เออเออได้ได้ชุดนอนไม่
พูดไม่ถูกแล้วลิ้นรัว
เงอะงะไปหมดแล้วเงอะงะเขินดิวะ
นะ
เออแต่ก็ดีใจครับดีใจที่เขาเขากลับมาตลกอีกครั้งอ่ะเขามาสนุกอีกครั้งอ่ะดีใจมากเพราะว่า
อ่า
มันจะมีช่วงหนึ่งอันนี้ไม่คือเขาเงียบไปเลยอ่ะ
ค่ะ
เขาเงียบไปเลยทั้งที่มันไม่มีอะไรแล้วมันสมมติอ่านผ่านไปสักสองสามเดือนอ่ะเขาเงียบไปเลยแล้วเขาก็ไม่สนุกแล้วเราเล่นมุกอะไรก็ไม่ฮา คือเหมือนเขาเหมือนแต่ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาสนุกมายิ้มมาหัวเราะอะไรได้ เนาะ
แสดงว่าเวอร์
ดีใจดีใจ
เวอร์ชันเดิมเริ่มกลับมาแล้ว
ใช
ค่อยๆ
่
ค่อยๆกลับ
ค
ค่อยๆก่ลับมา
อยๆกลับมา
ถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เรื่อง
แสดงความยินดีกับ
ใช่
เมื่อ
เพื่อน
ที่ไม่ได้
วาน
โอ้
นอน
โห
โอ้
เซอร์ไพรส์มาก
คุณรู้เรื่องหน้ามาก่อนยังไงคะหรือว่ายังไง
จากวันเกิดเป็นงานแต่งไปเลยขอแต่งเลย
คือคือจริงๆแล้วอะคือมันเราเราจะมีกลุ่มกลุ่มไลน์แยกอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มีพี่โออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆพี่โอเขาก็จะมีความระแคะระคายแล้วเพราะว่า เบียร์นั่นแหละคือเบียร์เป็นคนที่แบบเก็บความลับอะไรไม่อยู่ไงเออก็ไปโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพี่โอเขาก็จะมีความเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเพื่อนจะจัดให้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบคนจะมาเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยมันเป็น
เออ
moment ที่แบบ ที่สุดเลยเนาะเมื่อวานเนาะ
ดีมากครับดีมาก
ร้องไห้กันทั้งงาน
บรรยากาศแบบร้องไห้ร้องห่มกันทั้งงาน
เออ
เขาก็
เขาโป๊ตลอดเวลาเบียร์
เขาก็เขาโป๊ตลอดเขาเอาแหวนไปให้พี่โอดูอย่างเงี้ยว่าสวยไหม
คือแล้ว เออ
เนี่ย
หรือหรือเขาเป็นหรือเขาตื่นเต้นของเขาเขาอยู่แล้ว
เออ
เขาก็คงจะเก็บความลับไม่อยู่ไง
เอออยากจะเฉลยแล้ว
มันคงแน่นมากแน่นอกมากอะไรอย่างเงี้ย
เอาแหวนไปให้ดู
เอาแบบไม่ดูเอา
เออเอาแหวนไว้ให้ดูทำไมอ่ะ
เพื่ออะไรก่อน
เออ
พี่โอเขาก็แบบเอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่เขาก็ไม่คิดไงว่าแบบจะขนาดนี้
เออ
หมายว่าเขาเป็นแหวนวงที่จะขอพี่โอ๋
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ใช่
แหวนวงนั้นเลยด้วยไม่ได้แบบให้
ใช่
<laughs>
เลือกไซส์หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไม่ได้ให้เลือกไซส์
คือทุกคนก็แบบเอ้าอย่างนี้เลยเอ้าอะไรอ่ะ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้เขามีคุยกันมาก่อนไหมคะว่าเขาอยากจะแต่งงานนะจะ
ใช้ชีวิต
อ๋อเขาเขา
อ่า plan กันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขามีคุยเขามีเขามี plan ไว้อยู่แล้วค่ะอืม
แต่เราก็ลุ้นเนาะคนนี้เขาเหมาะสมนะละ
น่ารักหน้าเหมือนกันเดะ
เออ
เราเรามองเห็นความน่ารักในตัวผู้ชายคนนี้ไงที่จะมาดูแลเพื่อนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
ไม่มีนะ เฮ้ยขอโทษขอโทษเบียร์ขอโทษขอโทษขอโทษเบียร์เป็นคนดีโอเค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 
เบียร์เป็นคนน่ารักอ่ะพี่พี่บอกพูด
เออ ก็ก็จริงๆเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก ในกลุ่มอยู่แล้วอะฮะแล้วเบียร์เนี่ยมีความเป็น มีความเป็นผู้หญิงด้วย
เออ
มีความแบบ
เข้าอกเข้าใจเหรอ
เออมันแบบเขาจะเข้ากับผู้หญิงได้เก่งมากครับแต่เขาก็จะโดนผู้หญิงด่านะเขาก็จะโดนกลุ่มกลุ่มแม่ๆเนี่ยลงโทษด่า
ใช่
ถมถุยอะไรเงี้ย เหมือนนางทาสอ่ะ อย่างเมื่อวานอ่ะงานอ่ะเป็นงานเขาจะต้องเป็นฮีโร่ใช่ไหม
เออ
เขาโดนถมถุยเยอะมากเขาเบียร์ยืนตรงนี้ถือ ถือดอกไม้อย่างนี้สิ
ถือให้ต่ำลง
แล้วแหวนแหวนไว้ตรงไหนดีฝากพี่ป๋อไว้บอกฝากกูไม่ได้ฝากฝากไว้ที่ตัวเองนี่ถูกแล้วเกิดไปฉี่เท่าไงล่ะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายไปหมดแล้วคือเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นในโซเชียลอ่ะคือเหตุการณ์ที่ถูกถูกแบบกลั่นกรองมาแล้ว แต่เบื้องหลังเละเทะกว่านี้มากเลยครับวุ่นวายไปหมดดอกไม้พอนั่นใครเตะน้ำน้ำหกบนพื้น แม่บ้านมาถูพื้นอีกแก้วแตกอีกอะไรวุ่นวายไปหมดเลยฮะโอ้แต่ก็แต่ถือว่าเป็นงานที่สนุกมากฮะสนุกมากจริงๆเพราะว่าเหมือนกับพวกเอาง่ายๆเหมือนกลุ่มดาราจัดงานกันเองอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วจัดงานกันไม่เป็น
เออ
เข้าใจปะก็เป็นแหละก็จะว่าไม่เป็นก็ไม่ได้นะก็เป็นแหละแต่แบบว่ามันก็จะมีความไอ้คนนี้ก็อาจจะเอาอย่างนั้นคนนั้นก็จะเอาอย่างนี้มันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันเลยฮะมันความ
เป็น
หลายคนหลายคอนเซปต์
ประชาธิ ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเลยเออ
เสียงดังกันทั้งกลุ่มเลยด้วย
ครับผมครับผม
เห็นว่าเลิกเดือนตุลาเหรอคะสิบแปดตุลา
อันนี้ต้องถามพี่โอเองดีกว่าเดี๋ยวให้พี่โอมาออกมาบอกเอง
เออ
เดี๋ยว
ดีกว่า
เดี๋ยวเราโดนด่า เดี๋ยวเราโดนด่าไปพูดทำไมเนี่ย
แต่จริงๆเขาก็น่าจะภายในปีนี้ใช่ไหมคะ หรือเปล่า
คิดคิดว่านะครับคิดว่านะ ไม่รู้แล้วกันนะ <laughs> ไปถามโอเองเนี่ยเนี่ย
แอบถาม
โอ้ แต่ผมคิดว่านะคิดว่า เพราะว่าเขาก็ขอกันแล้วนี่ใช่ไหมเขาขอกันแล้วเราได้เห็นเร็วๆนี้แล้วครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้ากันอย่างดีนะฮะ
นี่เตรียมเลยเหรอ
เห็นพี่โอ๋มีความสุขค่ะเราแบบในฐานะเป็นเพื่อนเนาะเราแบบรู้สึกยังไงบ้างคนมาดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็มีความสุขไปกับพี่โอด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ รู้จักกับพี่โอมานานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึก พี่โอเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เหงาเนาะเหงาเขาก็อยากจะมีใครสักคนที่แบบ คุยเป็นเพื่อนบ้างเป็นเพื่อนใจนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือวันนี้เขาหาหาหากันเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกแบบเราดีใจกับพี่โอมากๆแล้วก็ยินดีกับพี่โอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเบียร์เป็นคนน่ารักนะคะ คือคือถึงจะพวกเราจะชอบแกล้งเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่เขาเป็นคนน่ารักจริงๆเขาเป็นคนที่รักพี่โอแบบ ไม่ ไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้นน่ะ คือเขารักพี่โอไม่ว่าพี่โอจะเป็นยังไงเขารักพี่โอจากใจเลย อืม
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ยินดีกับพี่เอ๋ด้วยนะ
ขอบพระคุณครับ ฝากเอโลวาพลัสด้วยนะครับ
ปีแล้ว anniversary
เอาแล้วเอาแล้ว
สิบสามป่ะสิบสามปี สิบสาม
สิบสอง
เอา
สิบสามที่
ก็ลูกอายุสิบสาม
เออ
ก็ต้องสิบสองสิ
อ่ะก็ต้องมากกว่านั้นสิ
ก็ใช่ไง
เหรอ
เออ
ก็ใช่ไง
ลูกสิบสอง
เออแต่งงานก่อน
ไม่ได้ท้องก่อนดิ
โป๊ะเหรอโป๊ะเหรอ
เฮ้ยหรือว่า
เปิดแล้วเปิด
ไม่ใช่คน
หรือว่าพระเอกที่อะไรนะ
หน้า
หรือว่าจะจริงไม่ใช่
หน้าเหมือนตัวเองยังกระโดด
หน้าเคาะมาเลยนะ
ไม่ใช่
รู้เลยว่าใคร เดินมาก็จับตรง
ดีเอ็น
อ๋อ ตกลงใช่ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคโอเค
นิสัย
แล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อ่ะฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้
พี่หอมพี่หอม
คนปล่อยข่าวอยู่
ค่ะหนึ่งสองสาม
พี่พี่พี่ขอฝั่งนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกหนึ่งรูปค่ะ ใช่รอยยิ้ม
พี่เอ๋พี่ปอขอบคุณ
สองวิหนึ่งสองสามเย่
พี่เอพี่ปอเดี๋ยวมากล้องนี้นะครับโอเค
เดี๋ยวต่อด้วยกล้องลูกสะใภ้นะคะ
รู้สึก
ใครก็ใครก็ใคร
ไม่ไม่พอบอกหลานนี่หันกลับเลยอ่ะ
เอ๋พี่ขอสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
ขอบคุณนะคะนะหนึ่งสองสาม ขออีกช็อตนะคะหนึ่งสองสาม
ชิวเลย
ค่ะ
แม่หนูจองคนเล็ก จองคนเล็ก
ฉันชอบคนโต
แป๊บนะแป๊บเดียวสอง
อันนี้ขอความชิวได้ไหม
แม่บอกเป็นบ้าน
อ๋อนี่มันคือลาว่านะ
ตรงกลาง
โอเค ขอบคุณครับ เอาเหอะ
ไปที่ฮ่องกง ควรจะเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์
เรายังไม่ไหว้หมอ
อ่ะพี่ขอพี่เอ๋ครับ
จะได้ไปงานต่อ
อ่ะพี่ขอพี่เอ๋ครับพี่ขอสองนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวไป